12 Pro Max นะครับ เป็น 128 จิกนะครับ ราคานี่ก็ 33,900 บาทนะครับ เกือบ 40,000 อ่ะ ยังไม่รวมหัวอะแดปเตอร์กับพวกเคสพวกฟิล์มกระจกนะครับ ก็น่าจะเป็นเศษ 43,000 44,000 นะครับ รวมๆนะครับ ครับก็สวัสดีครับผมปายเช่หนมจีนซิ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เราจะมา แกะกล่อง iPhone 12 Pro Max นะครับผมหลังจาก pre-order ไปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ เกือบเดือนนะครับ โคตรนานเลยนะครับ ก็ ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ช่วงนี้ผมเรียนนะครับ แล้วก็ติดโครงงานติดโปรเจกต์ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ ก็ ผมจะเปลี่ยนกล้องแล้วครับ ผมจากใช้ iPhone 7 Plus นะครับ จะเป็น 12 Pro Max นะครับ จะแปะไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ไปดูกันนะครับผมจะเปิดกล่องให้ท่านผู้ชมเลย ผมยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะ ของเพิ่งมานะครับ แล้วก็เพิ่งได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลย นะครับผมก็ iPhone 12 Pro Max นะครับ เป็น 128 จิกนะครับ ราคานี่ก็ 33,900 บาทนะครับ เกือบ 40,000 อ่ะ ยังไม่รวมหัวอะแดปเตอร์กับพวกเคสพวกฟิล์มกระจกนะครับ ก็น่าจะเป็นเศษ 43,000 44,000 นะครับ รวมๆนะครับ ก็จะเป็นสีใหม่เลยนะครับ เป็นสี Pacific Blue เป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ก็เราจะมาแกะกันมา นี่นะครับ ผมยังไม่ได้แกะเลยนะ อันนี้ที่ผมหายไปอ่ะ ผมไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ เฮ้ย หอมจังเลย โอเคนะครับ มาดู เย้เช่ นั่น มันไม่มีอะไรครับ มันก็ไม่มีอะไร เชโด นี่คืออะไรครับทุกคน ก็เราจะมาเอาออกให้ดูนะครับ นี่คือใหม่แท้ๆนะครับ นี่ ยังไม่ได้ออกเลยเห็นไหม มาแกะไงอ่ะ เอาพังแล้ว
มันมีที่ดึงอยู่
นี่ทุกคนดู เฮ็ดเค นี่นะครับ ผมยังไม่ได้ติดฟิล์มกระจกเลยนะฮะ ก็นี่ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ดีไซน์อ่ะ ถ้าสมมติคนเคยใช้ iPhone 5 มันจะเหมือน iPhone 5 เลยครับดูนะ นี่ ดูรายละเอียดนะครับ ดูรายละเอียด นะครับ นี่ แล้วก็ 3 กล้องเป็น Pro Max นะครับ ก็สิ่งที่เขาจะแถมมา มันมีแค่นี้ไว้ทุกคนนี่ มันมีแค่สายเว้ย ดูกล่องเนี่ยทั้งกล่องเนี่ย 39,000 เนี่ยดู เนี่ย อันเนี้ยมันจะมีแบบ มันก็มีไอ้นี่ มันก็มีที่จิ้มนะครับที่จิ้มซิม แล้วก็มีเอกสาร นะครับ แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรเว้ย แล้วก็มีนี่ให้อันนึงนะผมไปดูรีวิวมานะ iPhone 7 8 iPhone 10 อะไรเขาให้2อันแต่อันนี้เขาให้อันเดียว อ่ะอันนี้ข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาใส่ยังไงเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็จะเป็น3กล้องเห็นไหมสีน้ำเงิน Pacific Blue นี่เหมือนกันไหม มาผมจะมาเปิดเครื่องให้ดู เปิดไงวะ อ๋ออยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคน เฮ้ยมันเปิดเครื่องไงวะ นี่ครับของแท้นะครับ นี่ iPhone แท้นะครับไม่ใช่ iPhone Android นะครับ ก็หลังจากเปิดเครื่องนะครับ ก็ผมอะ ซื้อมานะครับ ซื้อไอเนี้ย อะแดปเตอร์พร้อมหัว iPhone 12 Pro Max นะครับเป็น20 วัตต์นะครับหัว fast charge นะ อันเนี้ยประมาณ590นะครับพร้อมสายพร้อมหัวนะก็คือมันไม่มีเว้ย ก็คือมันมีแต่อันเนี้ย เนี่ยมันมีแต่อันนี้อันเดียวนะหัวมันไม่มีว่ามันขี้งกว่ะเอาจริงๆนะเว้ย มันมาขายนะครับแล้วก็เคสนะครับผมจะสั่งเป็นเคสใสนะครับ ถ้าซื้อตามศูนย์ทูศูนย์อะไรก็เป็นพันก็มีหลายร้อยก็มีนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยติดนะครับก็เดี๋ยว กล่องมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ ถ้าสมมติเทียบกับ iPhone 7 นะ เดี๋ยวผมไปเอา iPhone 7 มาให้ดูนะครับตามมากล่อง iPhone 7 นี่นะครับกล่อง iPhone 7 iPhone 7 กับ 12 Pro Max นะครับดู ต่างกันแบบ
ลิบลับ
ครึ่งอ่ะเหมือนซื้อ2เครื่องนะครับ ก็แบบ นี่นะครับอันนี้ไม่ได้อันนี้ นี่นะครับหน้ากล่องอันนี้มันจะเห็น iPhone แต่อันเนี้ยมันจะไม่เห็นนะเว้ย มาดูกัน ผมยังไม่ได้ติดฟิล์มกระจกเลยนะทุกคน นี่มันรอนะครับมันรอการอันนี้เพิ่งเปิดเครื่องครั้งแรกของโลกนะครับเครื่องนี้ ครั้งแรกของโลกนะครับผมก็เพิ่งเอามาเดี๋ยวผมก็ไปติดฟิล์มกระจก นี่ครับมันก็เปิดบูตเครื่องใหม่หมดนะครับรอนะครับรอ ก็ใช้เวลารออ่ะมันมีหลายภาษา อ๋อคือมันกำลังอ่านค่าภาษาอ่านทั้งหมดนะครับ ก็โอเคไว้ก่อน แต่ผมชอบนะส่วนตัวผมยังไม่ชินกับเรื่องอะรูปลักษณ์ภายใน มันบางมากนะครับมันบางสีน้ำเงินนี่เหมือนสีดำเลยนะครับ แล้วก็โอเคก็รอนะครับ ก็ได้เปิดเครื่องก่อน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปเป็นมุมกว้างๆนะครับ ถ้าจะถ่ายรีวิวอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปหัดเล่นก่อนนะครับ เพราะผมจะ7พัทกับ iPhone 12 Pro Max มันเล่นไม่เหมือนกันนะไอ้นั่นมันจะมีปุ่มกดตรงนี้ อันนี้มันไม่มีเว้ย เนี่ยเดี๋ยวผมต้องใส่เคสว่ะทุกคน นะครับ มาเดี๋ยวมาแกะเคสก่อนดีกว่า เคสนี้ก็ไม่ได้ใส่เพราะว่ารอ เดี๋ยวจะไปติดฟิล์มกระจก ติดฟิล์มกระจกก่อนไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้นะครับทุกคน อันนี้คือเคส 12 Pro Max หน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเช็ดก่อน เขาให้ใส่ด้านล่างนะ สวยว่ะ แจ่มไหม ก็ตอนนี้กำลังรอบูตเครื่องอยู่นะครับ เปิดครั้งแรก โอเคก็เดี๋ยวครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปายเช่หนมจีนซิ่งต่อไปนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปแล้วนะครับช่วงนี้ นะ ก็นานๆจะทำทีนะครับ ก็ไม่มีเวลาเลยผมเรียนผมทำงานนะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อาจจะรอรถเสร็จนะครับ ก็อาจจะ รีวิวรถผมนะครับ ยังไม่ได้รีวิวในช่องผมเลยนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็บ๊ายบาย
Yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it.